วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ หนองแสงชาเนลนะครับ คุณพ่อคุณแม่ คุณน้าคุณอา สุผู้สุคนนะครับเด้อ นะ มาเจอกับพี่กับน้องหนาวมื้อที่สองแล้วเด้อพี่น้องนะครับ หลังจากที่มื้อวานก็หนาวแน่น้อยหนึ่งนะครับ มื้อนี้แฮงหนาวแฮงกว่าเก่า <laughs> นะครับ ไคแน่แต่บ่ลมนะครับ ภาคแลงมาบ่ลมนะพี่น้องเนาะ เอา ก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องนะครับ ช่วงนี้เข้าสู่บรรยากาศฤดูหนาวเต็ม 100% แล้วนะครับพี่น้องเนาะ สะออนแต่พี่น้องทางภาคเหนือเฮาแหล้วสิหนาวแฮงนะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะทางภาคเหนือ โดยจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ไปซี้นะ เพิ่นก็สิหนาวตั้งแต่เดือนตุลาคม ซาปีกายนี้ผมไปเที่ยวนะ วันที่ 4 ตุลาคม โอ้ย หนาวแล้วก็ยังว่า <laughs> นะครับ ปีนี้ก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ทางภาคเหนือเฮา ทางภาคอีสานเฮาก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง ทางภาคกลางภาคใต้ก็น่าจะ ทางภาคกลางก็น่าสิเริ่มมีอากาศเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ภาคกลางคือบ่หนาว นำหมู่ดอก ภาคกลางกับภาคใต้ ภาคใต้นี่บ่มีฤดูหนาวเด้พี่น้อง ครับ มีแต่ฤดูฝนกับฤดูหยังล่ะ บ่มีหนาวว่าซั่นเถาะไป ส่วนมากสิบ่หนาวเนาะพี่น้องเนาะ ซาผมไปเลาะเบิ่งเนี่ยครับ บ้านเฮาเนาะหนาว เพิ่นก็บ่หนาว พอดีพอดีอุณหภูมิของเพิ่นเนาะ อากาศของเพิ่น เพราะว่าอากาศทางภาคใต้ฝนหยังล่ะเหรอ ฝน 8 แดด 4 เนาะพี่น้อง แล้วก็ฤดูแล้งก็ประมาณน่าจะมี 4 เดือนนะครับ สำหรับทางภาคใต้เนาะ อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่หม่องสู่แก่กันแล้วกัน สู่หม่องสู่ที่นะครับ สำหรับหนาวปีนี้ก็ค่อนข้างสิหนาวอยู่พอสมมาพอควรอยู่ดอกนะครับ แต่ว่ามันก็หนาวใหม่ๆเนาะพี่น้องนะครับ ว่าโดนไปก็อาจจะสิไคกว่านี้อยู่บ่จัก เพราะว่ายังบ่ทันได้ลึงว่าซั่นเถาะไป <laughs> นะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ก็นำแนวทางนะครับ ข้อมูลนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็กับแนวทางของแอดเอาให้รวยนะครับ หลักเด่นหลักร้อยนะครับ อ่ะ ไปเบิ่งข้อมูลย้อนหลังก่อนพี่น้องนะครับ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งมาชมกะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆดีๆ ที่ทางช่องของเราอัปเดตกันขึ้นมานะครับ คำเตือนนะครับ คำเตือน ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณ อาจารย์แต่ละท่าน อาจารย์แต่ละสำนัก ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดา คิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ เกือบลืมตัวพี่น้อง <laughs> เกือบลืมว่าคำเตือนนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนะครับ งวดก่อนนะครับ สถิติงวดที่ผ่านมานะครับ วันที่ 16 พฤศจิกายนของแอดเอาให้รวย หลักร้อยให้มาที่ 369 เลขที่ออก 145 นะครับ กะหลุดไปนะครับ สำหรับแนวทางชุดเด่นหลักร้อยนะพี่น้องเนาะ แนวทางเด่นหลักร้อย เพิ่นจับชุดให้เด่นไปที่เลข 9 นะครับ เด่นไปที่ 9 นะครับ เด่นไปที่ 9 นะครับ 9 ไม่มานะครับ 9 ไม่มา จับชุดที่ 0959 และก็ 6979 นะ ไม่มานะพี่น้องเนาะ ก็มา 145 นะแม่พี่น้อง 145 กับ 37 นะครับ บ่มานะครับ 3 ตัวนี้มันไปหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัว <laughs> นะครับ 7 โอ้ 9 นะครับ มี 3 นะครับ เอา บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่เข้าก็คือบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ว่ากันพี่น้อง มีเข้ามีหลุดนะครับ ตามที่แอดเว้าประจำประจำเนาะพี่น้อง อาจารย์แต่ละท่าน อาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดานะครับ คิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ เลขชุดฟันนะครับ เอาของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เป็นชุดฟันนำเนาะพี่น้องเนาะ ชุดฟันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ วันที่ 1/12 เขียนตัวธอธงบ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้อง ก็เลยขออนุญาตเขียนเป็นตัวเลขดีกว่านะครับ เลขเดือน 12 นะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่ของเลขเด่นเลขฟันของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ ฟันนะครับ ฟันแล้วก็เด่นไปที่ 0 นะครับ เม็ดเดียวคือ 0 นะพี่น้องเด้อนะครับ แถมให้นะครับ เดี๋ยวชุดเต็มยังไม่มาพี่น้อง ชุดเต็มเดี๋ยวถ้ามาแอดจะเอานำมาลงให้นะพี่น้องเนาะ เป็นเพียงแนวทางนะพี่น้องเด้อ ติด 0 ไว้ประสันเพิ่นว่านะ สิมาหรือบ่มาอีกเรื่องหนึ่งนะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาอาจารย์กรกะ เดี๋ยวถ้าชุดเต็มมาเดี๋ยวอาจจะเอามาลงอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งรายละเอียดจักหน่อยหนึ่งครับ สำหรับวันนี้นะครับ มาดูกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้งวดนี้ งวดที่ผ่านมาพี่น้อง งวดนี้แอดเอาให้รวยนะครับ ให้มาแล้วนะครับ เด่นหลักร้อยนะครับ บางหันข้อมูลเดิมพี่น้องบ่เข้านะพี่น้องเนาะ เด่นหลักร้อย 2 4 6 นะครับ แอดเอาให้รวยนะครับ เด่นที่สุดๆ นะครับ คือ 2 นะครับ 2 เม็ดเดียวคือ 2 นะครับ จับชุดที่ 2 3 2 4 แล้วก็ 25 28 นะครับ เด่นหลัก เด่นที่ 2 นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะพี่น้องเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ แอดเอาให้รวย ก็เข้าดูอยู่หรอก แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็หลุดไปพี่น้องนะครับ งวดก่อนๆ เพิ่นก็เข้าอยู่นะครับ มีแมวอยู่ คันจำบ่ผิดนะครับ จังใดก็พิจารณาได้พี่น้องเด้อ ชื่นชอบก็จัด ขัดใจก็ผ่าน ย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้องนะครับ แนวทางแต่ละแนวทาง ตัวเลขแต่ละตัวเลขนะครับ เป็นการคิดคำนวณตามสถิติ คิดคำนวณย้อนหลังนะครับ มันก็คิดคำนวณตามสูตรว่าซะต่อไปเนาะนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเป็นสัญจรนะครับ เข้ามาวกเข้ามาสัญจรงวดนี้นะครับ สัญจรที่เอาขออนุญาตลงไว้จักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เผื่อไว้เนาะพี่น้องเนาะ ย่านช่องเฮาบ่อยู่ดีมีแฮง <laughs> นะครับ แฮงบ่ทันได้ใหญ่อยู่ สิมาปิวก่อนมันท้ายเนาะพี่น้องเนาะ สัญจรที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มันอีนี่ ภาคเหนือตอนล่างบ่เนาะ กำแพงเพชรผมก็บ่แน่ใจเด้นะครับ วันที่ 1 ธันวาคม 2568 นะครับ เป็นข้อมูลสัญจรนะพี่น้อง ข้อมูลของจังหวัดเพิ่นนะพี่น้อง ผู้ว่าคนที่ 60 นะครับ ผู้ว่าคนที่ 60 เด้อของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพี่น้อง โอ้ โดนเติบไปเด้อเนาะ คนที่ 60 แสดงว่าเพิ่นอยู่ได้จักปีละ 109 ปี มาสรุปแล้วก็ประมาณจัก 3 ปี แม่นบ่ฮะ 2 ปีกว่า 3 ปีต่อคนเนาะ ผู้ว่าก็ได้นะครับ สรุปคิดคร่าวๆ แม่นบ่บุ ผมก็ครับบ่เก่งคณิตศาสตร์ปานใดนะครับ ผู้ว่าคนที่ 60 นะครับ อายุผู้ว่า 57 ถึง 58 ปี หมายความว่าอัน 57 ย่าง 58 ครบรอบ 109 ปีนะครับ ให้เบิ่งเลยนะพี่น้องเนาะ เต็มหน้ากระดาษมอกอกพี่น้อง ข้อมูลนะครับของจังหวัด แถวกลางสิเป็นตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แถวกลางจะเป็นตัวเลขนะครับ เอาอ่านให้ฟังใหม่พี่น้อง เพราะว่าตัวหนังสือผมอาจสิบ่ปานใดนะครับ อาจสิคือไข่ไก่เคียจักหน่อยหนึ่งนะครับ ผู้ว่าคนที่ 60 นะครับ ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อายุของผู้ว่า 57 ย่าง 58 นะครับ สำหรับกำแพงเพชรนี่ครบรอบนะครับ ปีนี้ครบรอบ 109 ปีนะครับ มีอายุยืนยาวมา 109 ปีแล้วนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรมีอยู่ที่ 11 อำเภอ 78 ตำบล 78 ตำบล รหัสเบอร์โทรศัพท์นะพี่น้องเนาะ ขึ้นต้นด้วย 055 โอ้ เลข 055 นี่ก็มื้อเช้านี่แอดมินไปวัดนะครับ ไปทำบุญนะครับ ไปทำบุญยามมื้อเช้าเนาะ เขาเอิ้นว่าบ้าน ถ้าภาคอีสานบ้านผมเรียกว่าไปจังหัน ในทางภาษาภาคกลางว่าไปทำบุญไปตักบาตรตอนเช้าที่วัดนะครับ มีพี่น้องนะครับ หรือว่า FC เพิ่นแก้ความฝันสู่ฟัง เพราะว่าเพิ่นเคยเข้าดูเขาว่าแอดมินก็เลยมีโอกาสได้ถามเพิ่นมื้อเช้าเป็นวันพระ แต่วันนี้เป็นวันพระเนาะ ถามเพิ่น เพิ่นว่า เอาตองห้าแล้วว่าซั่นละว่า เอามาคือเข้ากันเดี๋ยวบัดทีนี้ผมว่า <laughs> นะพี่น้องเนาะ เอา รหัสไปรษณีย์ รหัสโทรศัพท์นะครับ ของจังหวัดกำแพงเพชร 5055 เด้อพี่น้องเด้อ รหัสไปรษณีย์ 6200 นะครับ 6200 ตั้งเมื่อ พ.ศ. 2490 2459 นะครับ ออกสลากที่อาคารหยังเกาะ อาคารหยังน้อบัดน้อ ของไร่อ้อยนี่ไหม ชาวไร่อ้อยนี่ไหมนะครับ อาคารของชาวไร่อ้อยเนาะ ยังผมบ่จื่อบ่ได้นะครับ อาคารนั้นเลขที่นะครับ อาคารออกที่อาคารเลขที่ 724 นะครับ 724 แล้วพี่น้องเด้อ อ่ะ มีอยู่ดิ อยู่นี่ตรงกันกับแอดเอาให้รวยก็คือ ครับ เทียบใส่กันให้เบิ่งพี่น้อง นะครับ เนี่ย 24 24 พี่น้อง 24 อันนี้ก็ 24 กันเด้พี่น้อง <laughs> เห็นบ่ 24 ตัวนี้ 2,400 นี่แหม แล้วก็เข้ามา 24 แล้วก็ 24 ตัวใต้อีกนะครับ ก็เข้ามา 24 นะครับ ตรงประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ชื่นชอบก็จัด ขัดใจก็ผ่านนะพี่น้องเด้อ แนวทางของหวยสัญจรงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 นะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ ทุกๆ สำนัก ทุกๆ อาจารย์นะพี่น้องเด้อ เจ้าของข้อมูลหวยสัญจรกำแพงเพชรนะครับ สำหรับงวดนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆ นะครับ ขอบพระคุณอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ เจ้าของข้อมูลเด่นฟันไปที่ 0 นะครับ ให้มาก่อน 0 เม็ดเดียวซะก่อนพี่น้องครับ เพื่อเอาไปเลือกซื้อเลือกหานะครับ ขอบพระคุณแอดเอาให้รวยนะครับ ที่แบ่งปันกันมานะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ FC แฟนช่องทุกทุกคนนะครับ ที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณกันหลายๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องอวยพรให้ FC โชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ นะครับ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมิดสู่คนสู่คน สำหรับคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ ไปพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ